ชิ้นส่วนตัวถัดมานะคะก็คือขอบเอวกางเกงนะคะ ขอบเอวกางเกงของครูนี่ครูจะสอนทำเป็นขอบโค้งนะคะ ก็เริ่มต้นจากการขีดเส้นตรงขึ้นมา1เส้นค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ สูตรการหาขอบกางเกงนะคะก็คือ รอบเอวหาร2บวก5นิ้วนะคะ รอบเอวหาร2บวก5นิ้ว เอวของเราอยู่ที่33หาร2นะคะ33หาร2ได้เท่ากับ16ครึ่งนะคะ16ครึ่งบวกอีก5นิ้วก็จะได้21ครึ่งนะคะ เราก็ลากเส้นยาวเลย จากจุดนี้นะคะ เราหาจุดเริ่มต้นไว้ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็วัดมา21นิ้วครึ่ง แบ่งครึ่งทีนี้ก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งก็จะได้21ครึ่งก็จะได้11กับอีก2ขีด ไม่ใช่สิ ก็จะได้10นิ้ว กับอีก3/4นะคะ จากจุดนี้นะคะที่เราแบ่งครึ่งเสร็จแล้ววัดต่ำลง1นิ้วค่ะ ขีดตั้งฉากเล็กน้อยนะคะ จากจุดกึ่งกลางนะคะออกข้างละ1นิ้ว ส่วนประกอบตัวถัดมาคือขอบกางเกงนะคะขอบกางเกงของครูนี่จะเป็นขอบโค้งนะคะ โดยการ ขีดเส้นตรงวิธีทำขอบโค้งนะคะขีดเส้นตรงขึ้นมา1เส้น หาจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วสูตรการคำนวณหาขอบเอวนะคะ คือรอบเอวหาร2บวกอีก5นิ้วนะคะ เอวของเรา33นิ้วหาร2ก็จะได้16นิ้วครึ่งนะคะ บวกอีก5นิ้วก็เท่ากับ21นิ้วครึ่งนะคะ เอา21นิ้วครึ่งเนี่ย วัดเลยค่ะ วัดออกมาเลย21นิ้วครึ่งนะคะ ทำตำแหน่งไว้นะคะ แล้วแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้10นิ้วกับ3ส่วน4นะคะ จากจุดที่แบ่งครึ่งนะคะ วัดต่ำลง1นิ้ว แล้วขีดเส้นตั้งฉากไว้ก่อน ขีดเส้นขนานไว้ก่อนนะคะ ออกข้างละประมาณ1นิ้วนะคะ ทีนี้เราจะหาขอบโค้งนะคะ เราก็วางใช้ไม้โค้งสะโพกของเรานี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ โดยวางไม้โค้งนะคะ หาเส้นจากจุดกึ่งกลางนะคะ จุดนี้นะคะ ให้เป็นเส้นขนานก่อน หาเป็นเส้นขนานนะคะ ก็จะได้เส้นนี้ขนาน แล้วก็ดูที่ปลายจุด สังเกตไม้บรรทัดเราด้วยนะคะ ว่าจุดนี้ระวางกึ่งกลางไม้บรรทัดไว้ที่เลขอะไรนะคะ แล้วก็ขีดมาเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ คือเลข15เนี่ยเราต้องวางไว้จุดกึ่งกลาง อย่าจำเลขนะคะ ไม้บรรทัดแต่ละอันเนี่ยบางครั้งเลข1ก็จะอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมส่วนตัวนี้เลข1จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราจะจำเลขไม่ได้ แต่เราใช้ไม้บรรทัดวันนั้นเราใช้ตัวไหนก็คือจำเลขนั้นง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครโค้งแม่นแล้วก็สามารถโค้งได้เลย แต่ต้องสองฝั่งต้องเท่ากันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วางเส้นให้ขนาน นี่เป็นเส้นเดียวกัน นี่เราก็จะได้ แนวเส้นขอบเอวของเราเนี่ย คือเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นขอบของเรา ทีนี้ด้านข้างตีฉากออกนะคะ จากแนวนี้นะคะ ตีฉากเส้นนี้ออกมา มันจะเฉียงออกเล็กน้อยค่ะ ความกว้างของขอบกางเกงของเรานะคะ ก็คือเท่ากับระยะหักขอบที่เรา วัดไว้ในตัวกางเกงนะคะ ก็คือนิ้ว 1 นิ้วกับอีก3ขีดนะคะ ทำตำแหน่งมาเรื่อยๆนะคะ ใครไม่แม่นก็ทำเป็นจุดไข่ปลาไว้ทีๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมาบรรจบกัน พอเส้นบรรจบกันเสร็จแล้วเราก็ ลงเส้นนะคะ ขีดเส้น ตามจุดแนวไข่ปลาของเรานะคะ ให้ชัดเจน เราก็จะได้แนวขอบกางเกงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้ขอบเสร็จเรียบร้อย เราก็เผื่อเย็บ ลงมาครึ่งนิ้วนะคะ เผื่อเย็บไว้ในแพทเทิร์นเลย มันจะได้สะดวกในการวาง ขอบ เพื่อความแม่นยำนะ แต่ถ้าใครสามารถ ทำจนชำนาญแล้วก็สามารถวาดขอบกางเกงบนขอบเคมีสำหรับทำขอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาสร้างแพทเทิร์นให้เสียเวลานะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ต้องจำเป็นที่จะทำแพทเทิร์นแล้วก็ไปกดรอยออกมานะคะ ไม่งั้นความผิดพลาดจะ มีสูง เหมือนเดิมค่ะเราก็ทำระยะเป็นจุดไข่ปลามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลงเส้น ให้ชัดเจน พยายามขีดเส้นให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ อย่าทำให้เป็น ฟันปลานะคะ ขอบกางเกงก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะเอาไปวางผ้าแล้วก็ ตัดได้เลย พอเราได้ขอบกางเกงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูลงสีให้อีกหน่อยดีกว่า สีน้ำเงินเป็นเส้นเผื่อเย็บนะคะ ขอบกางเกงของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ พร้อมไปวางแบบตัดได้เลย